ขณะที่ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ม็อบพรรคประชาธิปัตย์จะมีการนัดชุมนุมใหญ่อีกครั้ง แล้วก็จะมีการเดินรณรงค์นะคะเชิญชวนแนวร่วมตั้งแต่วันพรุ่งนี้ ขณะที่มาตรการฝ่ายความมั่นคงก็เตรียมพร้อมรับมือเพื่อป้องกันไม่มีภัยแทรกซ้อนเกิดขึ้นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปสอบถามนะคะกับทางด้านของพลโทภราดร พัฒนถาบุตรค่ะ ซึ่งท่านเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะท่านคะ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านเชิญครับ
ค่ะ เอ่อ เรื่องของความมั่นคงนะคะ ณ ขณะนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ มีการเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ตอนนี้ก็ทราบแนวทางการเคลื่อนที่ของกปปสแล้วนะครับ ก็คงจะต้องเตรียมมาตรการตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปที่มีการเคลื่อนที่รณรงค์จนไปถึงวันที่จะชุมนุมนะครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยก็ได้มีการแจ้งเส้นทางไว้ก่อน มีการลาดตระเวนเส้นทางกันไว้แล้วนะครับ ฉะนั้นตรงนี้ฝ่ายความมั่นคงก็จะจัดหน้าที่อำนวยความสะดวกในด้านการจราจรและรักษาความปลอดภัยไปร่วมกันครับ
อืมค่ะ คือดูตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะ ขณะเดียวกันนะคะ วันเสาร์ที่จะมีการนัดชุมนุมใหญ่ อันนี้จะต้องมีการประเมินอีกครั้งไหมคะ หรือว่าอาจจะมีการรวมพลเรื่องของกำลังในการดูแลความปลอดภัยค่ะ
คงจะต้องประเมินตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปนะครับ และคงจะประมาณพอใกล้วันที่จะถึงวันเสาร์นะคงจะชัดเจนว่าปริมาณพี่น้องประชาชนเนี่ยจะมาร่วมชุมนุมมากน้อยเพียงใด ก็คงจะต้องเน้นเรื่องอำนวยความสะดวกความรักษาปลอดภัย และก็เน้นจุดตรวจความมั่นคงที่จะเข้าไปจุดที่ชุมนุมให้มากที่สุดครับผมครับ
ค่ะ ในเรื่องของภัยแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้นนะคะ หลายคนนั้นก็มีการตั้งข้อสังเกตนะคะ รวมไปถึงเรื่องของการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นณขณะนี้ด้วย ตรงนี้เรามีการเตรียมการเรื่องของภัยแทรกซ้อนอย่างไรบ้างคะ
เนี่ยครับเป็นสิ่งที่ยังต้องพึงระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับสถานการณ์การแทรกซ้อนที่จะเกิดเหตุความรุนแรงตัวนี้ เจ้าที่ถึงการมีความจำเป็นที่จะต้องเพิ่มจุดตรวจนะครับ จุดตรวจร่วมแล้วก็จุดตรวจความมั่นคงต่างๆ เพื่อจะเน้น ในพื้นที่ที่ที่ก่อนที่จะเข้าไปถึงที่บริเวณที่ชุมนุมนะครับเป็นหลัก ตรงนี้ถ้าจะเห็นที่ผ่านมา สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าเจ้าที่เนี่ยจะจับกลุ่มอาวุธ และก็อุปกรณ์ที่จะ ไป ดำเนินการในเรื่องความรุนแรงได้นะครับตรงนี้ครับเราจึงจะต้องเน้นตรงนี้เพื่อเป็นมาตรการป้องกันและป้องปรามไว้ก่อนครับผมครับ
ค่ะ แสดงว่าตอนนี้ค่อนข้างที่จะเข้มในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเห็นว่ามีการจับนะคะในเรื่องของเอ่ออาวุธนะคะที่น่ากลัวได้หลายพื้นที่อยู่เหมือนกันนะคะ ท่านคะตรงนี้เองมีการประเมินนะคะในเรื่องของผู้ชุมนุมที่จะมาเข้าร่วมชุมนุมหรือว่าเดินขบวนค่ะ
มีการประเมินแต่ตอนนี้จำนวนก็ยังไม่ได้ชัดเจนนะครับ แต่สิ่งที่เราต้องพึงระวังที่สุดก็คือว่าเนี่ยครับต้องไม่ให้เกิดเหตุความรุนแรง แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะขอเน้นการประสานงานกับการ์ดของผู้ชุมนุมนะครับ เพื่อจะได้อำนวยความสะดวกในเรื่องของการจราจรที่เคลื่อนตัวไปและขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อไปถึงจุดที่หมายที่ชุมนุมแล้วต่างๆเนี่ยก็คงจะต้องเน้นมาตรการการรักษาความปลอดภัยร่วมกันแต่ณตรงนี้อาจจะเกิดความไม่สะดวกบ้างกับผู้ชุมนุมในเรื่องของจุดตรวจตรวจร่วมต่างๆที่ค่อนข้างเข้มข้นก็คงจะต้องให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันครับผมครับ
อืมค่ะ แสดงว่าท่านอาจจะเข้มในเรื่องของการเดินขบวน เพราะว่าเกรงว่าจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นแบบนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเพราะการเคลื่อนที่เมื่อไหร่นะครับมันสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดความรุนแรงได้ตลอดเวลาเพราะว่ามันส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนกลุ่มอื่นๆที่อาจจะไม่พึงพอใจได้ฉะนั้นเนี่ยคู่กรณีมันจะมีการเพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลากรณีที่มีการเคลื่อนที่หรือมีการชุมนุมบริเวณใหญ่ๆและประกอบกับสถานการณ์ช่วงนี้ ในบรรยากาศของประชาธิปไตยเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหานะครับในเรื่องของการนิติรัฐนิติธรรมตรงนี้มันเลยเกิดคู่กรณีขึ้นมาค่อนข้างหลากหลายฉะนั้น จึงต้องมีมาตรการที่จะต้องเน้นการ ตรวจเนี่ยนะครับซึ่งจะต้องขอรบกวนพี่น้องประชาชนหน่อยที่จะต้องร่วมมือกันครับผมครับ
ค่ะตอนนี้เองนะคะม็อบของเวทีกปปสนั้นมีอยู่สองเวทีหลักๆนะคะที่สวนลุมพินีรวมไปถึงที่แจ้งวัฒนะเองตรงนี้ท่านยังคงมีมาตรการยังไงเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ยังคงเช่นเดิมครับก็มีความทำเข้าใจตลอดนะครับในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยและเรายังเน้นในการแก้ไขปัญหาคือในเรื่องของสันติวิธีในการพูดคุยอยู่มีการเจรจากับม็อบอยู่ตลอดเวลาเพื่อประสานการจัดระเบียบความเรียบร้อยเพื่อไม่ให้เกิดความร่อแหลมไม่เกิดเหตุความรุนแรงครับผมครับ
ค่ะณขณะนี้การปฏิบัติหน้าที่นะคะจากพรบฉุกเฉินนะคะ ขออภัยนะคะจากพรกฉุกเฉินมาเป็นพรบความมั่นคงนะคะตรงนี้มันมีการปฏิบัติหน้าที่แตกต่างกันยังไงบ้างไหมคะสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานค่ะ
ณตรงนี้ก็จะเป็นแนวหน้าแต่พอเราปรับมาเป็นพรบความมั่นคงนะครับน้ำหนักในการเผชิญเหตุแนวหน้าก็เป็นเจ้าที่ตำรวจเป็นหลักนะครับเจ้าที่ของฝ่ายทหารก็จะเป็นผู้ช่วยที่สนับสนุนนะครับและตอนนี้กำลังมีการปรับการวางกำลังเพื่อจะได้จัดจุดตรวจที่เหมาะสมกันนะครับแล้วก็การรักษาสถานที่ซึ่งพยายามจะให้เจ้าที่ทหารเนี่ยไปดูตรงการรักษาสถานที่และเจ้าที่ตำรวจก็จะอยู่กองหน้าที่จะต้องเผชิญกับพี่น้องมวลชนในการเคลื่อนที่ก็ตามหรือในการชุมนุมก็ตามครับผมครับ
ค่ะสำหรับในเรื่องของการดำเนินคดีนะคะกับแกนนำกปปสตรงนี้มีความคืบหน้าหรือว่ามีความเคลื่อนไหวอย่างไรเพิ่มเติมไหมคะ
ตอนนี้ก็มีการขยายผลในการสืบสวนสอบสวนอยู่ตลอดเวลานะครับส่วนผู้ที่กระทำผิดและมีหมายแล้วเนี่ยถ้าจังหวะจากคนเอื้อในสภาวะแวดล้อมที่เจ้าหน้าที่จะดำเนินการจับกุมได้ก็ยังเข้มข้นที่จะดำเนินการอยู่ครับผมครับ
ค่ะ สุดท้ายนะคะท่านคะการชุมนุมใหญ่ของม็อบกปปสวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ขณะเดียวกันนะคะของนปชเองก็จะมีการเคลื่อนไหววันที่ ห้า เมษายนหลายคนก็เกรงนะคะว่าอาจจะมีความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะสองม็อบนั้นจะมีการประทะกันเกิดขึ้นหรือเปล่าคะ
ณตอนนี้ยืนยันนะครับเรามีการประสานงานของม็อบทั้งสองฝ่ายตลอดเวลาแล้วก็ทั้งแกนนำของสองทั้งสองฝ่ายก็เข้าใจในสถานการณ์ที่ไม่ต้องการให้เกิดการเผชิญหน้ากันฉะนั้นคงจะมีความร่วมมือกันที่ให้เกิดการชุมนุมนั้นไม่เผชิญหน้ากันครับผมครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านเป็นอย่างมากนะคะแล้วก็นั่นก็คือพลโทภราดรพัฒนถาบุตรค่ะซึ่งท่านเป็นเลขาธิการนะคะสภาความมั่นคงแห่งชาตินั่นเองขอบพระคุณนะคะ
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ